สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยฮะกับช่องซื้อขายเหรียญ ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ วันนี้เป็นบ่ายวันที่ 18 เดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2565 คลิปนี้เราจะมาเปิดกล่องที่ลูกค้า ทางไกล ส่งเหรียญมาให้ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ในกล่องนี้นั้นจะเป็นเหรียญอะไรปีอะไรพ.ศ.อะไรตรงกับที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปหรือเปล่าขอบคุณสำหรับเจ้าของกล่อง พัสดุกล่องนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันดูแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ของแฟนๆรายการนะฮะเดี๋ยวป.ปลาจะ คุยไปแล้วก็เปิดกล่องกันไปนะฮะ ท่านผู้ชมฮะฝน ตกแรงเหลือเกินจังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้ก็ยังมีทีท่าว่าอยากจะตกอยู่นะฮะเดี๋ยวป.ปลาจะรีบเปิดกล่องทำคลิปฮะเพราะเกรงว่า ฝนเขา จะมาอีกนะฮะ เพราะว่ายังมืดรอบด้านเลยท่านผู้ชมไม่ทราบว่าท่านผู้ชมบ้านผู้ชมเนี่ย บ้านท่านผู้ชมเนี่ยฝนตกหรือเปล่าปีนี้ฝนดีแต่ต้นปีเลยฮะ ฝนดีแต่ต้นปี เราเปิดกล่องกันแล้วนะฮะเพื่อเป็น หลักฐานยืนยันว่า ป.ปลานั้นเปิด ทำการซื้อ เหรียญต่างๆที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไว้จริงนี่นะคุณท่านผู้ชม เป็นเหรียญที่ ท่านผู้ชมหรือว่าแฟนๆรายการทางบ้านส่งมานะฮะในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะฮะไม่มีอะไรแล้วป.ปลาเปิดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยว่าในกล่องนี้มีอะไรเสียงรบกวนดังมากท่านผู้ชม เสียงรบกวนดังมากเป็นเวลาที่รถยังวิ่งอยู่นะฮะเป็นเวลาที่รถยังวิ่งอยู่ ป.ปลาขอเปิดยาวเลยฮะเปิดยาวเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเหรียญอะไรที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไป แล้วก็แฟนๆส่งเหรียญอะไรมานะฮะเดี๋ยวป.ปลาขออนุญาตดึงกล้องแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ดึงกล้องแป๊บหนึ่ง ป.ปลาดึงกล้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราดูกันระยะไกลนิดนึงนะฮะจะได้เห็นทั่วถึงนะท่านผู้ชมดึงกล้องระยะไกลนิดหนึ่งจะได้เห็นกันทั่วถึง โอเคฮะ <coughs> ท่านผู้ชมฮะ อันนี้ เป็นเหรียญ5 บาทฮะเป็นเหรียญ5 บาทที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะป.ปลาประกาศรับซื้อไป ส่งมาหลายเหรียญอยู่พอสมควรฮะ ป.ปลาขีด กรีดถุงแตกไปเลยฮะคมเหลือเกิน นี่ท่านผู้ชมเป็นเหรียญ5บาทฮะเหรียญ5บาทเดี๋ยวเรามาดูล็อตแรกกันก่อนนะฮะ เป็นเหรียญ5บาทฮะ นี่เป็น หมายเลขบัญชีธนาคารที่ป.ปลาต้องให้แอดมินโอนเงินไปฮะสำหรับ ลูกค้าท่านนี้นะฮะ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2520ฮะ เขาบอกว่าจำนวน26เหรียญฮะ เป็น5บาทครุฑนะฮะ5บาทครุฑปีพ.ศ. 2520 ยอดจำนวนการผลิตก็ประมาณ27ล้านเหรียญฮะปีนี้พ.ศ. นี้นะฮะจำนวน20เหรียญ เสียงรถดังมากครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ท่านผู้ชม ป.ปลาประกาศรับซื้อไปแล้วก็มีแฟนๆส่งมาขายให้นะฮะเป็นครุฑ สภาพผ่านใช้ท่านผู้ชม สภาพผ่านใช้ก็ เหรียญหนึ่งก็ประมาณ อันนี้ป.ปลาทำไว้เท่าไหร่เอ่ยทำไว้ <laughs> จำราคาไม่ได้นะฮะเพิ่งทำไปหมาดๆฮะ นี่นะฮะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปแล้วก็มีแฟนๆรายการส่งมาให้นะฮะเหรียญที่ผ่านใช้แฟนๆบอกว่า20เจ้าของเหรียญบอกว่า26เหรียญฮะ2 4ดูนะฮะ6 8 10 4 16 18 20โอเคท่านผู้ชม22เหรียญฮะ นี่นะฮะสำหรับ แฟนๆรายการที่ส่งมาให้ขอบคุณเจ้าของเหรียญมากนะฮะ นี่เป็น เหรียญ5บาทครุฑเฉียง เป็น5บาทรุ่นใหญ่ฮะซึ่งผลิตออกใช้จ่ายตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 ประมาณวันที่4ธันวาคมวันที่ประกาศใช้ถ้าป.ปลาจำไม่ผิดนะฮะยอดจำนวนการผลิตก็ประมาณ27ล้านเหรียญฮะ ก็ จบแล้วฮะหนึ่งรายการนะฮะจบแล้วนะฮะต่อมาเรามาดูรายการที่2ฮะมาดูรายการที่2คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะเพียงแต่มาเปิดนะฮะ เรามาเปิดดูเหรียญที่ลูกค้าทางไกลส่งมาให้นะฮะลูกค้าทางไกลส่งมาให้เรามาดูกัน อันนี้ก็เป็น เหรียญ5บาท ครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2522ฮะอันนี้ จะเยอะหน่อยฮะ43เหรียญ ปี20นั้นส่งมา26เหรียญนี่ท่านผู้ชมปีนี้กับ ปี20กับปี22เนี่ย จำนวนการผลิตก็แตกต่างกันฮะเราจะเห็นว่าปี22นะปีพ.ศ. 2522เนี่ย จะ พบเจอได้ง่ายกว่าเพราะว่าจำนวนการผลิตเขาค่อนข้างมากกว่า72ล้านเหรียญฮะ22 20ก็27ล้านเหรียญตัวเลขกลับกันเลยฮะก็ หลายสิบล้านพอสมควร ป.ปลาก็ตั้งราคาแตกต่างกันไปตามจำนวนการผลิตนิดนึงนะฮะ ใครที่มีเหรียญรุ่นนี้แล้วนั้น อยาก ส่งให้ป.ปลาก็ลองติดต่อทางแอดมินนะฮะทางแอดมินหรือใคร ที่อยากจะได้เหรียญ5 บาทครุฑเฉียงทั้ง2 พ.ศ. นะฮะพ.ศ. 2520 แล้วก็ 22 นั้น เรามีแบ่งปันให้ทั้ง2ปีพ.ศ. นะฮะ ใครที่อยากได้ไปสะสมหรือว่า จะแบ่งปันไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุแล้ว คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็เป็นของขวัญให้สำหรับ ท่านผู้มีอายุนะฮะ ก็ลองนะฮะติดต่อเข้ามาทางไลน์ พิมพ์ P.PA 333 P.PA 333 ฮะ คลิปนี้เรามาเปิดกล่อง ทำคลิป สำหรับ เหรียญ5 บาทครุตเฉียง ปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ปีพ.ศ. 2522 ที่ลูกค้าทางไกลส่งมาให้ฮะ ใครที่อยากได้นะฮะที่ดูอยู่นะฮะแล้วอยากได้ ก็สามารถติดต่อมาทางไลน์ของป.ปลานะเพื่อมาพูดคุยมาตกลงกับน้องแอดมินนะฮะ พิมพ์ P.PA 333 นั่นคือไลน์ของป.ปลานะฮะ แล้วก็เข้ามาพูดมาคุยกันมาตกลงกันนะฮะสำหรับใครที่อยากจะได้เหรียญรุ่นนี้ไปเก็บสะสม พูดถึงแฟนๆรายการที่ยังไม่มีนะฮะยังไม่มีหรือจะซื้อเป็นของขวัญไปฝากญาติพี่น้อง ท่านผู้สูงอายุ ก็ลองติดต่อมานะฮะ ทางเราจะจำหน่ายขายให้กับแฟนๆรายการ ในราคาที่ไม่สูงนักนะฮะพอที่จะจับต้องกันได้ไม่เกินความสามารถของแฟนๆรายการอย่างแน่นอนฉะนั้นใครที่อยากได้ก็ติดต่อมานะฮะ ช่องของป.ปลานั้นเดิมทีเป็นช่องนำเสนอนะฮะแล้วก็ เปลี่ยนจากช่องนำเสนอมาเป็นช่องที่ ซื้อเหรียญขายเหรียญฮะ ฉะนั้นป.ปลาก็เมื่อรับเหรียญมาจากแฟนๆรายการแล้วป.ปลาก็ส่งจำหน่ายขายต่อให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีอีกครั้งหนึ่งทีหนึ่ง โอเคจบนะแฟนๆรายการฮะวันนี้ป.ปลามาเปิดกล่องทำคลิปเพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็มาบอกแฟนๆรายการว่า ช่องของป.ปลานั้นประกาศรับซื้อเหรียญไหนแล้วเนี่ยก็ ประกาศรับซื้อจริงฮะ แต่ นิดนึงฮะสังเกตนะว่าอย่าไปดูย้อนหลังจนถึงคลิปที่ป.ปลานั้นทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญ กับเหรียญโบราณหรือว่าพวกสตางค์รูนะฮะที่ป.ปลาเคยทำคลิปนำเสนอมานะฮะ เพราะป.ปลาก็นำข้อมูลของ จุดอื่นๆมานำเสนอบอกเป็นเหรียญละแสนเป็นเหรียญละหมื่นนะฮะอันนั้นเป็นช่องที่นำเสนอ แล้วป.ปลานั้นก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อสำหรับเหรียญโบราณหรือว่าเหรียญ บางชนิดราคานะฮะฉะนั้น ให้แยกแยะออกนะฮะสำหรับแฟนๆรายการที่ดูย้อนหลังคลิปไปเมื่อปีที่แล้วนะฮะ บางท่านก็ถามว่าซื้อจริงหรือเปล่าสำหรับเหรียญสตางค์รูมั่งอะไรมั่งนะฮะเดี๋ยวรอให้ป.ปลาเนี่ย แบ่งแยกเวลา แล้วก็ถึงขั้นตอนที่ประกาศรับซื้อเหรียญโบราณนะฮะจะค่อยๆขยับตัวไปเพราะตอนนี้นั้นป.ปลายังคง ค่อยๆขยับตัวฮะจากเหรียญหมุนเวียนก็จะมาเป็นเหรียญที่ ยกเลิกการใช้จ่ายไปแล้วเลิกผลิตไปแล้วค่อยๆขยับตัวมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านฮะ ขอบคุณสำหรับเจ้าของเหรียญ ครั้งนี้คลิปนี้ชุดนี้นะฮะ ก็ป.ปลาคิดว่าเราคงจะได้ร่วมงานกันต่อไปนะฮะเดี๋ยวเจ้าของคลิปนี้เมื่อป.ปลาทำคลิปเผยแพร่เสร็จเนี่ยจบแล้วเดี๋ยวป.ปลาก็จะให้น้องแอดมินเขาจัดการเรื่องการโอนเงินนะฮะซื้อจริงนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไป ป.ปลาก็คง รับซื้อ จริง ส่งมานะฮะใครมีก็ลองติดต่อน้องแอดมินดูนะฮะแล้วใครที่อยากได้ไปสะสมนะฮะเราจำหน่ายขายให้ราคาไม่แพงนะฮะไม่แพงพอจับพอต้องกันได้คงไม่เกินความสามารถสำหรับท่านที่อยากได้ไปสะสมนะฮะ คลิปนี้ป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณนั้น ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ